ก็ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องเกษตร วาไรตี้ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมา เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของสับปะรดสีนะครับ จะพาทุกคนนะครับมาปลูกผักพื้นบ้านนะครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้ต้นพันธุ์ของ ต้นหอมมานะครับ หอมแบ่งนะครับ มีชื่อสายพันธุ์ว่า หอมหอมแบ่งเลย หอมบัวเลยนะครับ เห็นเขาเรียกหอมเลยเพราะงั้นนะครับ ต้นพันธุ์ก็เป็นต้นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ไปซื้อเข้ามานะครับ เป็นต้นหอมเลยเนาะเขาเขาเรียกว่าหอมเลย นะครับ เป็นชื่อเป็นชื่อต้นพันธุ์นะครับ ไม่รู้ว่าที่ไปที่มายังไง นะครับข้อ ข้อแตกต่างนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าหอมแบ่งกับหอม หอมแดงนะครับ หอมหัวใหญ่นั่นนะครับ เป็นมันเป็นคนละชนิดกันนะครับ หอมแดงที่เราประกอบอาหารที่หัวใหญ่ๆนั่นนะครับ อันนั้นเวลาปลูก มันจะลงหัวนะครับ ส่วนหอมเลยหอมเลยจะไม่ลงหัวนะครับ แต่จะแตกกอแตกต้นดีอย่างนี้นะครับ ทุกคน นะครับ เป็นหอมแบ่งนะครับ เขาบอกว่าถ้าจะปลูกหอมไว้กินต้นเนี่ยครับ ต้องปลูกหอมแบ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์หอมเลย เขาบอกว่าปลูกหอมเลยทีเดียวนะครับ กินได้ตลอดชีวิตนะครับ มันจะแตกกอแตกหน่อไปเรื่อยนะครับ เราขยายพันธุ์ไปเรื่อย มันจะไม่ตายไม่สูญพันธุ์นะครับ ถ้าเรายังปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ซื้อทีเดียวนะครับ มีต้นพันธุ์ทีเดียวสามารถที่จะปลูกไว้ ประกอบอาหารได้ตลอดชีวิตเลยนะครับสำหรับต้น หอมแบ่งนะครับ หอมเลยนี่เนาะ อันนี้คือต้นใหญ่เต็มที่เขานะครับ ไปซื้อเขาจะให้ต้นอย่างนี้มาเลย เวลาเราจะ ปลูกนะครับ เราจะต้องตัดก่อน ตัด ให้ใบมันเหลือประมาณครึ่งต้นอย่างนี้นะครับ เพื่อลดการคายน้ำนะครับ ทุกคน นี่ครับ เวลาก่อนเราเอาไปปลูกเราก็ตัด นะครับ ตัดประมาณนี้ ใบก็ไปทำอาหารได้นะครับ ทุกคน เอาไปทำใส่ทอดไข่เจียวก็อร่อยนะครับเอาขอไปครับ ไปใส่ไข่เจียวก็อร่อยนะครับ นี่ครับ เราก็เก็บไว้ไปประกอบอาหารนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการปลูกต่อไปนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักก่อนนะครับว่า หอมเลยเป็นยังไงนะครับหอมหอมแบ่งนะครับ มันเป็นหอมแบ่ง เขาเรียกหลายชื่อเนาะหอมแบ่งหอมแบ่งเลย หอมบัวเลยก็เรียกนะครับ ลองดูใน YouTube หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยนะครับเพราะเพิ่งได้สายพันธุ์มาเหมือนกันนะครับ เราลองมาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ดูนะครับนี่ครับ เวลาเขาปลูกก็คือ แบ่งต้นออกไปปลูกอย่างนี้ครับ ทุกคน มันแตกแตกต้นเล็กดีมากเลยครับ นี่ หนึ่งหนึ่งกอนี้ก็น่าจะปลูกได้หลายต้นเหมือนกันนะครับนี่ครับอยู่ที่เราจะแบ่งออกเป็นกี่ต้น อันนี้ก็แบ่งออกได้ทั้งสี่ต้น ถ้าอยากให้กอใหญ่เราก็อาจเอาไว้สักสองต้นก็ได้ครับอย่างเงี้ยครับ ทุกคน แล้วก็ก่อนปลูกเราเขาบอกว่าให้ตัดรากก่อนออกก่อนนะครับ เพื่อนๆ ตัดรากออกก่อนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกรากใหม่นะครับ นี่ ก่อนที่จะนำลงไปปลูกในกระถางนะครับ นี่ครับ มันจะมีรากเยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ตัดรากออกก่อน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยแบ่งออกไปนะครับ ครับวันนี้ก็มาแนะนำต้นผักสวนครัวแล้วกินได้นะครับ หอมแบ่งเลยนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่องเกษตร วาไรตี้ได้รู้จักนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ผสมดินนะครับ เพื่อเตรียมปลูกต้นหอมเลยนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปทำในการทำคลิปต่อไปให้ผมนะครับ สวัสดีครับ